คือด้วยความที่น้องข้าวเหนียวเนี่ยโดนสั่งห้ามตั้งแต่เด็กๆนะครับว่าห้ามขึ้นเตียงเพราะงั้นเนี่ยเขาจะไม่นอนบนเตียงนะครับทุกคนครับก็เวลาที่เขาปวดฉี่ เด็กๆพวกนี้จะไม่ฉี่ในห้องหรือไม่ฉี่ในบ้านเวลาที่ข้าวเหนียวเขาปวดฉี่เนี่ยสิ่งที่เด็กคนนี้เขาทำนะครับก็คือการเกาะขอบเตียงนะครับทุกคนก็คือจะไม่ขึ้นจะเอาแค่สองมือข้างหน้าเนี่ยเกาะขอบเตียงแบบเกาะอย่างนี้แล้วก็เขาจะพยายามพูด วาววาววาว ขนาดขนาดนอนนะครับทุกคนดูดิขนาดนอนก็ยังต้องมีอันนี้ติดมาด้วยนะครับไม่ได้เอามากินด้วยนะกินไม่ได้เพราะมันแข็ง แค่เอามาคาบไว้เท่านั้นเองใช่ไหมกองกล้องกองกล้องกองกล้องแค่เอามาคาบไว้โอ้โหทุกคนแล้วก็เวลาที่กองกล้องนอนเนี่ย เขาจะไม่นอนข้างบนหมอนหรือบนข้างตัวผมนะเขาจะชอบมานอนที่ปลายเตียงแบบเนี้ยก็คือจะนอนตรงเนี้ยก็คือไม่จุดนี้จุดนี้ก็จุดนี้นะครับทุกคนเหตุผลมันมีเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพี่เหนียวเขาจะนอนที่ปลายเตียงนี่อันนี้พี่เหนียวนะครับทุกคนครับพี่เหนียวเขาจะนอนที่ปลายเตียงเพราะงั้นเนี่ยข้าวกล้องเนี่ยเขาจะนอนใกล้พี่เหนียวตลอดเวลาแต่ว่าถามว่าถ้าเอาลงมานอนข้างล่างกับพี่เหนียวเนี่ยข้าวกล้องนอนไหมข้าวกล้องไม่นอนนะเขาจะพยายามขอขึ้นเตียงแต่ว่าถามว่าไปนอนกับผมไหมก็ไม่นอนก็จะแบบพยายามแบบ มานอนอยู่มุมเนี้ยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนข้าวเหนียวเนี่ยอ่าด้วยความที่ข้าวเหนียวเขาไม่ชอบนอนบนเตียงอ่าเขาไม่ชอบนอนบนเตียงเพราะว่าแม่ไม่ให้ขึ้นใช่ไหมครับทุกคน เวลาเดี๋ยวผมจะเล่าความฉลาดของข้าวเหนียว <laughs> กินอีกแล้ว ลุกขึ้นมาคาบไปแล้วคาบแล้วทำไงคาบแล้วคาบแล้วทำไงคาบแล้วไงก็พี่ก็เออคาบแล้วทำไง คาบแล้วก็นอนอยู่อย่างนี้เออ เออ อ่าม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 าหาป้าป้าฟังนี่อืดเออ เดี๋ยวผมจะเล่าความฉลาดของน้องข้าวเหนียวให้ฟัง คือด้วยความที่น้องข้าวเหนียวเนี่ยโดนสั่งห้ามตั้งแต่เด็กๆนะครับว่าห้ามขึ้นเตียงเพราะงั้นเนี่ยเขาจะไม่นอนบนเตียงนะครับทุกคนครับก็เวลาที่เขาปวดฉี่ เด็กๆพวกนี้จะไม่ฉี่ในห้องหรือไม่ฉี่ในบ้านเวลาที่ข้าวเหนียวเขาปวดฉี่เนี่ยสิ่งที่เด็กคนนี้เขาทำนะครับก็คือการเกาะขอบเตียงนะครับทุกคนก็คือจะไม่ขึ้นจะเอาแค่สองมือข้างหน้าเนี่ยเกาะขอบเตียงแบบเกาะอย่างนี้แล้วก็เขาจะพยายามพูด วาววาววาวเพื่อให้ผมตื่น แล้วเขาจะไปเดินวนรอหน้าประตูเพื่อให้ผมเปิดประตูให้เพราะว่าเขาอะสามารถแค่เปิดประตูเข้ามาได้แต่ไม่สามารถเปิดออกไปได้เพราะประตูมันต้องมีการดึงเข้ามาเขาดึงเข้าไม่ได้เขาจะทำการปลุกผมในตอนกลางคืนเพื่อขอเข้าไปฉี่แต่หลังจากที่ผมปล่อยเขาออกไปฉี่ใช่ไหมครับอาจจะไปนานผมก็ไม่ได้รอเพราะมันดึกใช่ไหมสิ่งที่ผมทำคือ ผมปิดประตูไว้แต่ผมไม่ได้ล็อกเพราะว่าตอนเดินเข้ามาเดี๋ยวเขาจะต้องเปิดประตูแล้วผลักเข้ามาเองใช่ไหมทุกคนแต่หลังจากที่ผลักเข้ามาเองด้วยความที่ห้องนี้มันเย็น ห้องนี้มันเย็นแล้วข้างอากาศข้างนอกกับข้างในมันมันมันต่างกันหลังจากที่เขาผลักประตูเข้ามาแรงดันความต่างของความกดอากาศอ่ะ มันจะพยายามดันประตูปิดเข้าไปเองโดยออโต้เพราะงั้นเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยเหนียวเขาจะมาเกาะขอบเตียงถ้ามุมเนี้ยผมไม่ตื่นเขาก็จะไปเกาะอีกมุมนู้นอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้ผมตื่นนี่คือข้าวเหนียวขี้กะโปโลหมาเขาน่ารักแบบน่ารักมากครับนี่คือความฉลาดของข้าวเหนียว นะฮะน้องนอนแล้ว สองคนเดี๋ยวอีกไม่นานเราก็น่าจะได้กลับไปที่อุดรแล้วครับทุกคนนี่ ไอ้อ้วนนี่ก็จะนอนอยู่อย่างนี้นอนอยู่ใกล้พี่เหนียวแต่ถ้าถามว่าให้พี่เหนียวขึ้นมานอนบนเตียงด้วยได้ไหมอันนี้ก็ไม่ยอมนะเพราะห่วงเตียงแต่ว่าถ้าถามว่านอนไม่เห็นพี่เหนียวได้ไหมก็ไม่ได้นะพี่เหนียวต้องเข้ามานอนด้วยแล้วก็ต้องนอนใกล้พี่นะครับทุกคนต้องนอนใกล้คนด้วยนี่นี่คือเด็กๆได้ไหมลูกได้ไหมขึ้นมาข้างนอนนอนข้างบนกับป๊าป๊านี่ มานอนฝั่งนี้ อืด นอนข้างบนตรงนี้นอนไหม นอนหมอนนอนหมอน นอนหมอนนอนไหม นอนหมอนนอนไหม นอนไหม ไม่นอนนะไม่นอนโอ้ยไม่นอนไม่นอนนี่เห็นปะ เห็นไหมไม่นอนนอนปลายเตียงอืด เท่านั้น เท่านั้นคือแต่นอนตรงนั้นเท่านั้น มาเชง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 ตรงนี้เชงเชงตรงนี้ เชงเชง เออเชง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 นอนนอนเชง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  มานอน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  เออ ห่มผ้าห่มผ้า ต้องห่มให้ และสำหรับคืนนี้นะครับขอตัวนอนแล้วนะครับทุกคนครับอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe วุ่นวาย สตอรี่แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้บุยบุยกันบุยบุยกันบุยบุยกันบุยบุยพี่กัน บ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย